พ่อฤาษีดิงดันท่านได้สอนคุณธรรมของพระอริยะบุคคลมีอะไรบ้างการทรงฌานกับอนาปานุสติและการได้เล่าเรื่องลาพระโพธิญาณค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ,ะสำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรบฐานวันนี้ก็ยัขอนำอฏิปัทาของท่านบูเทา เมื่อเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางการปฏิบัติและการส่งกำลังใจแต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายหรือว่าพระโยคาวาจรทุกท่านอย่าลืมคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิเรื่องการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินี่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแล้วก็จริตโประการใครค่ครวญไว้เสมอจงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้นิวรณ์นี่อันดับต้นอันดับต้นถ้าเรายอมแพ้นิวรณ์เราก็ไม่สามารถจะทรงฌานได้นั่ก็จงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้กิเลส ถ้าเรายอมแพ้กิเลสแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้คุณธรรมที่เป็นเครื่องบำรุงใจดูตัวอย่างท่านมหาบาลที่ผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ <c oughs> ใช้กำลังใจส่วนนี้ให้เหมือนท่านจงคิดว่าท่านเป็นครวัตท่านเป็นกุดุมพีหรือว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก ท่านยังสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้แล้วก็เราถ้าจะกล่าวกันไปก็ดูว่าท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วหรือว่าท่านมีรูปร่างลักษณะอย่างไรมีอการสามสิบสามหรือสามสิบห้าความจริงทั้งกมเมีอาการสาร 3, มสาามิบสองเป็นร่างกายเท่าเราเราก็มีอาการสามสิบสองท่านกินข้าวเราก็กินข้าว ท่านเป็นคนเราก็เป็นคนแต่ถ้าหากว่าท่านเป็นคนดีได้เราเป็นคนดีไม่ได้มันก็เร็วเกินไปนี่ขอท่านหลายตั้งใจฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำนำไป,ไปนำมาไปไประพฤติปฏิบัติด,ด้วยสสาหรับปฏิปทาของท่านผู้เท่าได้ความจริงมีหลายคนเดาว่าเป็นเรื่องคนนั่นเดาว่าเป็นเรื่องคนนี้ นี่ความจริงไม่เป็นใช่เรื่องของคนคนเดียวมันเรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เอาจริงอาจังในอนณาในอดีตที่ใกล้ปัจจุบันนั่นเอง <c oughs> อดีตแต่ว่าใกล้ปัจจุบันไม่ใช่อดีตนานมันแล้วถึงชาติก่อนสำหรับปฏิบัติาของผู้เท่าตอนนี้เราก็มาพูดถึงว่าตอนที่ท่านกลับวัดเพื่อนที่ปฏิบัติ ประธนนาสาวกภูมินั่นก็รับฟังจากหลวงพ่อเนียมมาแล้วแล้วก็มาซ้อมกับะชาท่านวาจรย์เก่านั่นก็เดินท่องเที่ยวไปหาบรรดาพระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษที่เราเรียกกันว่าพระราหารันแต่ว่าสมัยนั้นเราก็ไม่ทราบกันว่าพระรหันเพราะไม่มีใครปิดป้ายไว้ที่หน้าวัดแล้วก็ไม่ปิดป้ายไว้ที่หน้าอก ว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่ความจริงท่านเป็นผู้หมดกิเลสแล้วตามที่ก็ทราบกันตอนหลังเพราะนั้นว่าพระสมัยนั้นท่านปิดกันท่านเก็บดีของท่านไว้เป็นเครื่องทรงความดี <c oughs> ไม่เจ้าดีมาที่วางกลางถนนให้คนเหยียบเล่น เมื่อศึกษามาหลายๆอาจารย์กี่ร้อกีสิบอาจารย์ก็ตามพูดเหมือนกันหมดไม่รับการยืนยันมาเหมือนกันกำลังใจก็มีท่านกลับมาท่านก็ใช้สมาธิตั้งแต่ต้นถึงสมาบัติแปดถอยหลังมาทรงอภิญญาใช้มโนวิธิความจริงท่านมีอภิญญาใหญ่แต่ว่าใช้อภิญญาเล็ก ใช้มนโนวิจิธิท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆที่ท่านเคยได้ฟังรัชนีพูดไวในบันทึกเสียงตามนั้นนั่นแหละตามสายนั่นแหละแล้วก็ไปศึกษาต่อลงมาในที่สุดภายในรมชาเพื่อนสองก็บรรลุมรคผลเป็นอาตัตผลได้คนในตำบลน,นั้นจะรู้จากพระอรหันต์ก็ไม่มี จะรู้จักท่านทั้งสามนี้ัว่าเป็นพระเจ,จะดีสักหน่อยหนึ่งก็ไม่ปรากฏมีแต่เขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิน่นได้เหตุนานา,นาประการนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสอยากจะไปอเวจีมหานรกเมื่อเขาต้องการอย่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามเขาได้ สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านผู้เท่าคู่ปัญญาของต้นบันทึกท่านเล่าให้ฟังต่อว่ามาว่าสมัยนั้นท่านกระมุ่งหน้ามุงตาปราถนาพุทธภูมิทำทุกอย่างเพื่อความเพื่อรบรรลุมรผลเป็นพระพุทธเจ้าในนาคตการกําลังใจมุ่นมัน่นประกอบความดีหลายประการรวมความมาทุกอย่างที่คิดว่าดีตามที่ครูบาอาจารย์สอน <c oughs> ถำาม่ครูบาอาจารย์สอนนี่ก็หมายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาตามพระธรรมวินัยคือตามตำรับตำราบ้างตามคำสอนของะาจาครูบาอาจารย์บ้างตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้างทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่างตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไรคอ้บรรดาพิสุทธิ์สมณีนี้กันมีความสุข ขอให้ชาวบ,บ้านมีความสุขที่อยู่ที่อาศัยของตนปล่อยรกนรังกาแต่ว่าที่อยู่ที่อาศัยของบุกคนอื่นสร้างสร้างสมทําความสะอาดสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งภายในวัดของตนเองแล้วก็ภายนอกวัดแตด่ว่าบรรดาท่านพโยคาวจรหัายหลเนวันดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านาติโลกเกอ,อนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายเลยไม่มีในโลกนี่เป็นเรื่องจริงท่านไปสร้างความดีที่ไหนก็ถูกเขาด่าที่นั่นถ้าเรื่องนี้บรรดาท่าน,นหลายทําก็ทำปฏิบัติมาบ้างกระทบบ้างจนถือว่าเป็นเรื่องปกติสร้างบทวิหารการประเรียนให้เขา สร้างเส้นลายการ,รเรียนให้เขาสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เขาสร้างความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมอะไรที่ไหนที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ความสุขของตนเองไม่ได้เคยคิดคิดอย่างเดียวว่าเรามุ่งม,มั่นเพื่อพระโพธิญาณเรามีความต้องการอย่างเดียวจะสร้างสรรค์บุคคลอื่นให้มีความสุข ความลำบากแค่นี้ไม่มีความหมายต่อไปเราจะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อพระโพธิญาณแล้วต่ว่าบรรดาท่านหางหลายอาศัยทำอะไรให้แก่คนที่มีกิเลสถ้าเราจะหวังเอาดีกับคนที่มีกิเลสแล้วขอท่านหัางหลายโปรดจำให้ดีจงอย่าคิด เพราะว่าคนที่มีกิเลสมีความมุ่งมั่นอยู่คือหนึ่งหวังประโยชน์ส่วนตนในตอนต้นถ้าใจช่วยเราเขาก็หวังผลตอบแทนถ้าผลตอบแทนตามความประสงค์ของเขาไม่ได้ไม่ช้าเขาก็เลิกแต่เขาไม่เลิกเปล่าเขาก็ชวนในคนอื่นเลิกไปด้วย ัวใคนอื่นเลิกไปก็ยังไม่พอยังไปแนะนำยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นไม่ร่วมมือในการปฏิบัติความดีท่านผูท่าผู้นี้ท่าบันทึกไว้ว่าท่านโดนทั้งครวาสทั้งพระจึงกระทั่งในที่สุดระยะการผ่านไปใกล้จะ20่พรรษาใกล้จะครบหรือวิไล ไม่กี่เดือนท่านก็มานั่งใครค่ครวญดูว่าโอ๋หนอนี่เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปชาชนเพื่อเพื่มพิสุสามมเนรนการสร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณประโยชน์ของคนทั่วไปไม่ใช่เฉพาะพระพุทเนินนี่นก็ทำเพื่อการสงเคราะห์บรรดาพิสุสมมเนรนส่วนใหญ่ ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่สำคัญหวังตั้งใจเขามีความสุขพระทั้งที่มีความรู้ดีในด้านปริยัติบานท่านก็มีศักดิ์สรีสูงมียศมีตำแหน่งสูงต่างคนต่างก็รวมกันกินโต๊ะท่านช่วยกันประนาม หาทางกลั่นแกล้งด้วยการทั้งปวง่วกยัทั้งตัวท่านเองที่เคยเล่าไฟฟังว่าเคยคิดว่าคนประเภทนี้มันน่าจะเก็บปรงไว้ใต้ดินนั่นดีกว่าแต่เข้ามามองดูตัวเห็นว่าผมพันเหลืองคลำดูหัวผมสั้นคลำดูคิว้วคิ้วไม่มี ก็มาตัดสินใจที่ท,ท,ทีว่าเมื่อเขาเลวเราจงอย่าเลวตอบท่านก็นั่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าน่ทรงดีแสนดีคนจะดีเกินพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเพราะอะไรเพื่อวันหนึ่งพรงค์ทรงตัดก,กิเลสเป็นสมุเทเฉตปปะหารเป็นพระอรหันต์ที่มีความสุข เมื่อพระองค์มีความสุขแล้วก็ต้องทนกับความเหนื่อยอยากนอนกลางดินกินกลางทรายนอนในปา่านอนในเขาข้าวที่จะฉันเข้าไปก็เลือกไม่ได้ทั้งๆท,ที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สุขมาลชาติถ้าไม่บวชจะมีความสุขแต่นี่ท่านสละสุขส่วนที่เป็นโลกีวิสัยมาแสวงหาสุขเป็นโลกุตรธรรม พระองค์จึงได้มีพระมหากรุณาที่คุณสอนใครต่อใครโดยไม่มีสินจ้างรางวัลแต่ถึงกระนั้นเทวทัตซึ่งเป็นญาติการแท้แท้ก็ยังหาทางกล่งแกล้งทำลายล้างพระองค์้วยการทั้งปวงวันเทรมดาประชาชนบางหมู่บางเหล่าหรือคณาจารย์บางคณะหรือทุกคณะก็ตั้งใจทำลายท่าน้วยการทั้งปวงเหมือนกัน อย่าไปที่ไหนมีคนเขาด่าเขานินทาที่นั่นท่านเจียงไม่คิดว่าองค์สมเด็จพระพเกวันซึ่งเป็นพระพุทธบิดรถูกมาแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีก็ไม่ทรงท้อถอยกลับมุ่งมั่นสงเคราะห์บุคคลนั้นหลายให้มีความเข้าใจในเรื่องของความสุขและความทุกข์แล้วก็เรานี่ยังถูก ทำร้ายราถ้าถูกประทุสร้ายได้วาจาด้วยการก่นแกล้งจากบรรดาเพื่อนบิสุสมใน,นและครวัดที่เราสร้างสถานที่ให้อยู่ให้อาศัยให้ปัจจัยเป็นเครื่องบริโภคมีความสุขที่เราถูกนี้ไม่ถึงพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าขนาดปนางมาคณิยาจ้างคนติดตามดา่าจะไปเทศที่ไหนก็ยืนด่าที่นั่นบิ็นบาตท,ที่ไหนก็ด่าที่นั่น ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระพุทธกนก็ยังไม่ท้อถอยทําไมเราริงจะไปคิดทําลายล้างบุคคลประเภทนั้นท่านคิดต่อไปว่าคนชั่วไม่มีที่ไหนที่นั่นก็หาคนดีไม่ได้เมื่อต่างคนต่างมีความสุขเสร็แล้วขึ้นชีวสุขในปัจจุบันเป็นเครื่องพอก็ไม่แสวงหาความสุขยิ่งไปกว่านั้น จึงมาตัดสินใจว่าคนชัว่วทั้งหลายเหล่านี้เป็นครูของเราที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวว่านาทิโลเกอนิทิโตคนไม่ถูกนินทานไม่มีในโลกเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็วางภาระไม่สนใจกับคำดา่าไม่สนใจกับคําสรนเริญ พยายามมุ่งมั่นทำความดีต่อไปแต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีความเบื่อหน่ายจุดหนึ่งคิดว่าชีวิตเดียวของเราเท่านี้โลกยังสร้างความทุกข์ให้แกเราขนาดนี้ถ้าเรารับราธนานพระโพธิญาณต่อไปก็จะต้องเกิดอีกกี่แสนกลับก็ไม่ทราบ หมายความไม่รู้นี่มันจะเกิดอีกิอาสงไขยกับอีกิแสงกับแต่และกลับอาจจะเกิดหลายครั้งแต่และคราวก็จะถูเรื่องราวแบบนี้นี่ท่าทางไม่ดีพระอุปชาบอกแล้วว่หลังจากบทแล้วยี่สิบปีไปความปรารถนาทุกอย่างที่เธอตั้งใจไว้จะสำเร็จผลดัานั้นจึงคิดว่าการที่จะทำตน ให้ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่เป็นเรื่องขอลาพระโพธิญาณเพื่อจุดธูปจุดเทียนนมัเสการพระรัตนตรัยลาพระโพธิญาณในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่ามีพระลอยมในอากาศมีฉับพันรังสีรัศมีโบวการพวยพุ่งออกเข้ามายืในใกล้เขาทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใคร ส,พสัพระองค์ทรงแย้มพระโอต์และก็ตัดว่าสัมภเกสีเธอปรารธนาพระพุพธญาณมามีเปอร์เซ็นเข้าไปตั้ง80%ปซแล้วถ้าเธอจะลาทำไมไม่ลาซึมันไหลร้อยชาติมาแล้วถ้าอารมณ์สาวกภูมิของเธอเต็มแล้วเต็มมานานแล้วเวลานี้มันเลยเข้ามาแล้วจวนจะบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ ชาติที่ยะเพึ่งเกิดต่อไปเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นทนไม่ได้หรือขอให้ทนต่อไปท่านบอกว่าพอฟังคำเท่านั้นใจก็อ่อนราษนาพระโพธิญาณต่อไปมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามจริยาของพระโพธิสัตว์ไปอีกหนึ่งปีทนไม่ไหวอีกดูวรรดาพระบรรดาครวาตรลุกรานเต็มทีอ้าวลาใหม่ ท่านก็ตรัสอย่างนั้นตั้งต้นกันใหม่ว่าไปอีกต่อมาในข้างหลังที่สุดที่ปรารถนาที่ไม่ต้องการพระโพธิญาณนั่นก็คืองานของคณะสง์เกิดขึ้นในดินแดนแห่งหนึ่งที่เป็นความร้ายแรงที่สุดเพราะว่าพระผู้ทรงศักดิ์ในเขตเจังหวัดนั้นลุกรานพระผู้น้อย เข้าปล้นทรัพย์สินของวัดต่างๆโดยใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ยึดทรัพย์สินต่างๆคงวัดต่างๆถ้าจะวาดวัดไหนฝ่าฝืนก็สั่งถอดเสื้อบางสั่งพักบ้างจับศึกเสื้อบาง,ท,างทั้งทั้งที่ยะตัวไม่เต็มใจยะสิกเมื่อโดนกิจแบบนี้เข้ามองเห็นกิวมาโอนอนอทำไมพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา จึงมีจริยารเววอย่างนี้หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ในงานนั้นก็เป็นหน้าที่ส่วนเป็นหน้าที่โดยตรงยึงหาทางสืบสวนสอบสวนเหตุต่างๆว่าพระที่ทำตนเป็นโจรท่านนี้ท่านเอาอำนาจมาจากไหน ลุกรายเขายึดทรัพย์สมบัติต่างๆของวัดทั้งหลายซึ่งเป็นของสงฆ์เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวซื้อขายจ่ายแจกทําแบบครวาตขุดกรุกระบังทําลายพระพุทธรูปซะบ้างทําทุกอย่างที่มันจะพึงได้มาเป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่มีโทษถูกฟ้องร้องเข้าไปเมื่อไรก็ปรากฏว่าท่านผู้นี้ได้รับยศเลื่อนยศเมื่อน,นั้น สืบไปสืบมาพบต้นตอใหญ่มีตำแหน่งใหญ่ในการบริหารคณะสงฆ์พอทราบกิจนี้จิตก็ตกลงกำลังใจตกคิดว่าปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่ได้แล้วที่องค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงยับยัง้งนั่นเป็นความดี แต่ถ้าว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ประสบกับความชั่วขนาดนี้ถ้าต้องเกิดอีกเจ็ดครั้งมันไม่ยิ่งไปกว่านี้แล้นี่ชีวิตเดียวเท่านี้ยังทนไม่ไหวในขณะนั้นจึงได้ตั้งใจลาพระโพธิญาณต่อไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตัดสินใจเด็ดขาดที่แม่องค์สมเด็จพระบรมโลก,กน,นาถ ยะเปล่งฉับพันรังสีรัศมีอุปการปรากฏน่าจะพอน้าของท่านยับยั้งเพียงใดก็ตามท่านก็ไม่ยอมเมืาะว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวทนไม่ไหวถ้าพระเน่าอย่างนี้ชาตินี้ชาติเดียวไม่เป็นไรข้างหน้าถ้าไปพบพระเนา่าแบบนี้อีกดีไม่ดีจะกลายเป็นสัตว์ในรกไปเพราะว่าท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณไม่มีโอกาสเป็นพระอรียเจ้ายังฆ่าคนได้ ยังทำอันตรายชีวิตเขาได้ถ้าบังเอิญนิสัยเก่ามันกลับมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละก็หมายถึงว่าต้องเข้าคุกเข้าตารางกันเวลาตายก็ยันลงอเวจีมหานรกขอลาไม่ขออยู่ต่อในเมื่อตั้งใจจริงๆท่านก็ไม่ขัดจึงได้มีพระพุทธธรรมตรัสว่าสัมภเกสีเธอปรัตนาพระโพธิญาณมา แะ่นั้นเมื่อไรก็ต้องทํากิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีถ้ากิจนั้นหมดเมื่อไรจบเมื่อไรแล้วกิจส่วนตัวของเธอจบแล้วจงทํากิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีภายในสิบสองปีนี้จะตายไม่ได้ก็แปลกใจนี่เป็นเขาเห็นเขาห้ามอยู่กันนี่เขาอยากให้ตายนี่ห้ามตายเธอคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้เขาช่างเธอ ระยะสิบสองปีดีกว่า7ชาติเพราะ1ชาตินะั้นมันหลาย10ปีหลายร้อยปีถ้าไปเกิดต้นกลับก็เกิดเป็นกลับกับเอ้เกิดว่าสัมภเกสีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกลางวันเธอจะมีกิจอะไรก็ตามกลางคืนไม่จะมีแขกคุยเด็กๆเจ้าจงละกิจนั้นเสียเมื่อถึงเวลาสี่ทุม่ม จะเลิกการติดต่อกับแขกเข้าทำกิจส่วนตัวให้เคร่งครัดในบันทกของท่านได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระส,สวสดิรเวาลาพุทธภูมิแล้วโอกาสที่จะบรรลุมรควนขั้นทนี่สุดจะมีไหมท่านบอกว่าตามกระแสขององค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสมาเวลานี้เธอเทียบสัตดกับตรง อารมณ์จิตเวลานี้เทียบสตากตุงคำว่าสตากตุงก็หมายความว่าต้องเกิดีีเจ็ดชาติคำว่าเจ็ดชาติในที่นี้หมายถึงว่าเป็นพระโสดาโสดาปฏิผลเบื้องตนพระโสดาบันแบ่งเป็นสามชั้นคือเอกวิชีอันดับสูงสุดจิตละเอียดที่สุดเกิดเป็น,ปนมนุษย์อีกชาติเดียว <c oughs> โกลังโกละมีจิตระดับกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติ ชาติขาตดงเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติก็แปลว่าจิตเทียบเข้าพระโสดาปฏิผลอันดับต้นยงนดีกราบทูลองค์สมเด็จพระทศพลต่อไปว่าถ้าจะปฏิบัติไปแล้วกิตในพุทธศาสนาจะจบเมื่อไหร่ตามภาพนิมิตของ,องค์สมเด็จพระจอมใจนี้พูดกันตามบันทึกของท่านผู้เท่า แต่นกล่าวว่าถ้าเธอขยันมันเพียรดีใช้จิตให้พอเหมาะพนดีคือเป็นมันชฌิมาปฏิปทาไม่ขยันเกินเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถ้ากำลังใจของเธอย่อหย่อนเธอก็จะจบกิจของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเดือนที่ท่านบอกนั่นเป็น จุจแจถึงเดือนกรกฎาคมเป็นประมาณกลางกลางเดือนมิถุนาก็เป็นว่าท่านก็ดีใจคิดว่าปีนี้หรือปีหน้าก็ช่างปะไรถ้าเราจะมีโอกาสจบกิจพระพุทธศาสนาอย่างกับเพื่อนสองท่านอันนี้เป็นความดี จึงได้รับปากพระองค์สมเด็จประจนาสีวาถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้าบรรลุมรรคผลตามที่พระองค์ทรงตรัสก็จะขอปฏิบัติตามพระพุธฎีกาทุกประการภายในสิบสองปีที่กล่าวนั้นจะไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพานจะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามทีจะขอสนองคุณองค์สมเด็จประจนาสีนวะโดยชีวิต หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแย้ำพระโอษฐ์ว่าดีแล้วสัมภเกษีผลที่เธอมีความตั้งมนโนปฏิทานปรารถนาไว้จะไม่ช้าไปกว่านั้นตามที่กล่าวไว้ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถือว่าเธอลาจากพุทธภูมิมีจริยาของสาวพกภูมิต่อไปฉะนั้นเวลาสี่ทุ่มทุกคืนจงเข้าห้องนมัสก,การพระ เราตั้งใจปฏิบัติตามกระแสที่จะทรงตัดสั่งสอนด้วยพระองค์เองนีร่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิบัติธตอนปลายของท่านพุทธเท่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าเห็นกําลังใจของท่านพุทธเท่าใช้กําลังใจอย่างไหนจึงสามารถบรรลมุมรรคผลที่สุดได้แต่ความจริงมรรคผลขั้นที่สุดขั้นอราตะผลของท่าน ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีหน้าตามที่ท่านกล่าวและก็ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีปัจจุบันที่ท่านกล่าวเป็นการจบกิจเพีงแค่เดือนกรกฎาคมนั่นเองอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะคุยกันนี้ก็หมดไปเสียแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้เบริสาวพระองค์สมเด็จพระบัมทิพแก้วจงยึดปฏิบัติทาของท่านมาหา มาหาบานตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นปฏิบัติตนให้เข้าถึงมรรคถึงผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดและตามที่ท่านทั้งหลายมุ่งหมายไว้ต่อที่นี้ไปขบันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งอยนในอุยาบทสี่อย่างใดอย่างหนึ่งคือนั่งนอนยืนเดินตามความต้องการของท่านจนกว่าถึงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสด